You're listening to A Day Podcast, podcast for all things creative.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพี่น้องตระกูลไร้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา สองพี่น้อง
พี่น้องตระกูลไร้
ครับผม คุณคือป๊อกกี้ครับ
ส่วนพี่คือพี่แพทครับ
ถูกต้องครับผม
สลับกันอีกแล้ว
ใช่ครับ
สลับกันทำไม
นะเพื่อความสับสน
เออ
ครับผม รายการพี่น้องตระกูลไร้ครับ เราจะมาคุยเรื่องไร้สาระไร้ประโยชน์ไร้แก่นสาร
อืม
กันในทุกสัปดาห์นะครับผม
เรียกได้ว่าครบ
ครบ <laughs> ครบอะไรครับ
<laughs> ครบในเรื่องที่ไม่มีประโยชน์
ถูกต้องนะฮะไม่งั้นมันจะไร้ได้ยังไงนะฮะเราก็ดำเนินกันมาหลาย
อืมครับ
episode แล้วนะครับผมหลายๆคนก็เริ่มเห็นแล้วว่ารายการเราไม่มีประโยชน์จริงๆนะครับ
อืม ครับ
episode นี้เราจะมาตอกย้ำ สิ่งเหล่านั้นนะฮะว่าเรา
ไม่มีประโยชน์ <laughs>
ไม่มีประโยชน์ใช่ครับผม เราจะยืนยันไปเรื่อยๆในทุกๆเทป
ยืนหยัด
ถูกต้อง
ต่อสู้และมั่นคง
ถูกต้อง
กับอุดมการณ์นี้
ถูกต้องถูกต้องครับผมเหมือนเช่นเคยครับแพทไรท์ป๊อกกี้ไรท์ครับเรามี เรื่องมาฝากกัน2เรื่องใน episode นี้
<laughs> ครับ
อ่ะใครเริ่มก่อนที่ episode นี้
ผมแล้วกันพี่
ได้ครับผม
ของผมเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวอีกแล้ว ของผมจะเป็นเรื่องใกล้ตัวในทุกๆเรื่อง
บอกใกล้ทีไรนี่
<laughs>
ไกลไกล
เอ้ยไม่แต่อันเนี้ยใกล้ตัวจริงๆเป็นเรื่อง current ปัจจุบัน
โอเค โอ้ครับครับผม
ในสภาวะที่เราประสบปัญหาจากโควิด -19
โอ้ครับผม
เรื่องของผมจะ relate กับสิ่งนี้นะครับ
อืม ครับ
คือเรื่องโรคระบาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราอะประสบปัญหามานานแล้ว
โอ้ใช่ๆๆตั้งแต่ Black Plague อะไรนู่นนี่เปล่าอา
ตั้งแต่แบบ ใช่ๆๆเพราะฉะนั้น
ครับ
คนเราอะก็พยายามหาวิธีในการต่อสู้
อืม
กับโรคระบาดมาเนิ่นนาน
ครับ
ซึ่งอะมันก็มีวิธีที่ work ใช้วัคซีนนู่นนี่นั่นคิดค้นนู่นนี่
ครับ อืม
แต่มันก็จะมีวิธีที่ ไอ้เชี่ยมึงทำไปทำไมเดี๋ยว
อาครับผม
<laughs> รอบเนี้ยผมก็เลยจะมาเล่า
<laughs> ได้ โอเค Current มีความ current
8 วิธีหยุดโรคระบาดแบบแปลกๆในประวัติศาสตร์ของเรา
8 ได้มา
<laughs>
8วิธีเชียวเหรอครับผม
ใช่
มา
เยอะมาก 8 วิธีใช่
เรียงหน้ากันเข้ามา ได้ครับ
นะครับวิธีแรกครับ
อืม
เขาเคยมีคำแนะนำในปี 1722 คริสตศักราช 1722 ว่า
1722 โอเค อืม
วิธีหนึ่งที่เราจะสามารถหยุดโรคระบาดได้ก็คือ ให้สูบใบยาสูบ
อืม ครับ
คือเหมือนกับ ในช่วงนั้นมันมีคู่มือสุขภาพอยู่เล่มหนึ่งมีคนไปหามาเจอ
อืมๆๆ ครับ
มันเขียนไว้ว่าสิ่งเดียวที่แพทย์อนุมัติและแนะนำให้ใช้สำหรับป้องกันโรคระบาดได้ คือการสูบใบยาสูบ
ครับ
ซึ่งโรคระบาดในยุคนั้นก็อาจจะเป็นแบบกาฬโรคไข้ดำอะไรเงี้ย
อืมครับผม
แต่มันไม่ได้มีเขียนอธิบายมาเพิ่ม
อืมๆๆ
ว่าเอ้ยทำไมสูบใบยาสูบมันถึงใช้ได้วะ
อามันไม่มีเน็ตให้ search ไม่มีอะไรอย่างงี้นี่ใช่ไหมใครพูดมาที่มีความรู้หน่อยก็
ใช่ ใช่ ใช่ก็อ่ะตามกันไปซึ่งได้ผลไหมจริงๆก็คิดว่าก็ไม่น่าจะได้ผลหรือเปล่าวะ
ครับผม ครับผม แต่ ก็น่าจะมีความสุขกันหลายๆท่านนะ
<laughs>
<chuckles> ครับผม
ครับ
อานั่นวิธีแรกครับผม
อันนี้คือวิธีแรกอันนี้คือวิธีแรก
เข้าท่า
วิธีต่อไปครับวิธีที่2วิธีเนี้ยพี่แพทน่าจะชอบ
โอ้ครับ
ดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อครับผม
ก็ ในปีอันเนี้ยของสำหรับปี
อันนี้คือช่วยให้มันช่วยให้โรคหายหรือช่วยให้เราลืม
ช่วยให้ลืมว่าเป็นโรค
ว่ามีโรคอยู่ใน
<laughs> อาจจะแบบ
โลกใบนี้
โอ๊ยเป็นโรคทุกข์ทรมานกินเหล้ากิน
อา
สบายขึ้น <laughs> อันนี้เป็นคำแนะนำที่ออกมาในปี1691คริสตศักราช
เออ <laughs> ครับผม 1691 ครับผม
1691นะครับ
ครับผมแอลกอฮอล์ไปยาสูบแล้วแอลกอฮอล์
ดื่มแอลกอฮอล์ คือ เขาก็เชื่อกันว่าการดื่มแอลกอฮอล์ จะช่วยลดการติดเชื้อ
เฮ้ย
แล้วก็ ในแอลกอฮอล์มันจะสามารถดักจับโรคได้
ครับผม
เขาบันทึกมาอย่างนี้ซึ่ง
อืม
ของจริงเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้นะ
<laughs>
บ้านเรานี่เป็นไรก็เลิกแอลกอฮอล์ก่อนเลยเนาะ อาครับผม
แต่อ่ะข้อ3
อืม
วิธีที่3ครับเมื่อกี้คือดื่มแอลกอฮอล์วิธีที่3 คือ
อืมๆ
งดการดื่มแอลกอฮอล์
ไอ้เหี้ยไปเคลียร์กันก่อนไหม <chuckles> ครับผม
<laughs> แต่อันเนี้ย เป็นวิธีที่แบบโบราณมากเป็นวิธีของโสคราติส
อา อ๋อ Socrates
ที่เป็นแบบนักปราชญ
คุณขึ้นโสมาผมนึกว่าจะโสอื่น
์ไม่ใช่
โอเคๆ Socrates อาครับผม
ที่เป็นแบบ นัก
ใช่ๆๆครับผม
ปราชญ์ยุคเอเธนยุคกรีกอะไรอย่างงี้เนาะ ช่วง420ปีก่อนคริสตศักราช
โอ้โฮอย่าไปเชื่อไอ้ Socrates มันเลยครับ
เป็นวิธีที่แบบ ย้อนไปไกลมาก
โอ๊ยๆอาๆสมัยนั้นแอลกอฮอล์ไม่อร่อย
นะครับ
Socrates คงได้ของไม่ดีไป
<laughs> เขาบอกว่ามัน คนในยุคนั้นน่ะแบบ กับตัวโสเครติสเขาบอกว่าเขาสามารถเอาชีวิตรอดจากโรคระบาดใหญ่ในยุคนั้นได้ด้วยการ
อืม
งดแอลกอฮอล์ควบคุมปริมาณแอลกอฮอล์ที่กินเข้าไป
ควบคุมโอเค ลดไม่โอเค <chuckles>
<laughs> ถ้าเป็นพี่แพทระหว่างข้อ2กับข้อ3พี่จะใช้ข้อไหน
อา ข้อ2ดิ <chuckles> ผมเชื่อในการสร้างความสุข
<laughs> อย่างน้อย คือ โรคหายหรือเปล่าไม่รู้แต่มีความสุข
แต่กูมีความสุขอะแต่กูลืมอะไรที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นได้
<laughs>
ครับผม
โอเค
ทุกวันนี้ก็ใช้วิธีนี้อยู่
<laughs>
ครับผมข้อ4ครับ
โอเคข้อ4ครับ
อา
ข้อ4เป็นวิธีการที่ relate กับรายการตอนที่แล้วนิดหน่อย
โอ้ครับผม
ข้อ4คือเขาให้ดมตดว่ะ
แหมครับผม
<laughs> เขาบอกว่าเอ้ยเขาเชื่อกันว่าอันนี้เป็นความเชื่อเนาะไม่ได้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนาะเขาเชื่อกันว่ากลิ่นเหม็นน่ะ
อาๆครับผมครับผม
มันจะสามารถไล่เชื้อโรคออกไปได้
เช็ดโด้
เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยจะมี เขาเรียกว่าเหมือนเป็นยาบางอย่าง
อืม
ที่จะเอาน้ำส้มสายชู
ครับ
นะครับแล้วก็ผสมกับเครื่องเทศกลิ่นแรง
อืม
และตดของเราเนี่ยแหละ
ครับ
อัดเข้าไปในขวด
โอ้โฮ
แล้ววิธีการใช้ก็คือเปิ
อา อาวุธชีวภาพนั่นน่ะนะ
<laughs> ดและดม
โอ้โฮ
ซึ่งเขาเชื่อว่ามันจะไล่เชื้อโรคออกไปได้
ก็เหมือนยาดมเราแต่เป็นยาดมที่กลิ่นชั่วร้ายมากครับผม
รุนแรง <laughs> คือคนเรามันอาจจะไม่ได้ตายด้วยเชื้อโรคอะ <laughs> ตายด้วยกลิ่นนี่แหละ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
<laughs>
ครับผม
อันนี้คือวิธีที่4ครับ
โอ้โฮแต่ละวิธีนี่
โคม่าแล้วนะ
เออๆครับ
<laughs> วิธีที่5ครับ อันนี้อาจจะเป็นวิธีที่ใครหลายคนได้เคยได้ยินมา
โอ้ครับ
คือการดื่มฉี่
อืมๆๆๆเคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยิน
มันก็มีแบบ forward mail นู่นนี่นั่นมากมายอะไร
ใช่ Forward mail เออครับผม
อย่างเงี้ย <laughs> คืออันเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่แค่ในทวีปเอเชียของยุโรปเขาก็มีคำแนะนำนี้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคำแนะนำในศตวรรษที่ 16คือเก่าแก่มากและ
อืม อืมๆ 16เลยนะอา ครับผม
ไม่ได้อิงจากวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำตามก็ได้
ครับผมเอาที่ไอ้ที่พูดๆมาเนี่ย
นะครับ
ไม่ต้องทำ
<laughs> ใช่
อาครับผม
ไม่ควรทำทุก
ยกเว้นข้อ2
อ๋อเหรอ
ข้อแอลกอฮอล์ทำได้ครับผม
<laughs> โอเคดื่มฉี่ครับอันนี้มีที่มาจาก
อา
ในช่วงศตวรรษที่16เนาะ
ครับ
ในเมืองเวนิสครับเขาก็มีประกาศแบบแนะนำให้ประชาชนในเมือง
ครับ
ดื่มฉี่ตัวเองทุกเช้า
โอ้
เพราะว่าเขาเชื่อว่ามันจะช่วยป้องกันไม่ให้แบบเกิดโรคระบาดในเมืองได้
ผมนึกภาพแบบ รถกระบะคันหนึ่งแล้วก็มีคนกับโทรโข่งอยู่ข้างหลัง
<laughs>
พี่น้องชาวเวนิสพี่น้องชาวเวนิสครับเนี่ยมาดื่มดีกันเหรอครับอะไรเงี้ย โอ้โฮ
เหมือนประกาศ
เออประกาศกับข้าว
อะไรนะการประปา <laughs> กับข้าว
เออ กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวครับผม โอ้โฮ
นะครับ อันนี้คือข้อ 5 ต่อไปข้อ6ครับ
แต่ละวิธีครับผม อืม
ข้อ6อันเนี้ย advance ขึ้นมาเขาบอกว่าคนเราสามารถปรุงยาด้วยตัวเองได้
เฮ้ย เอออะไรหยุดยั้งคุณล่ะทำเลย
ปรุงยา แต่ว่าเขาจะมีสูตรมาให้
ครับผม ครับ
สูตรอันเนี้ย ในยาของเขาอ่ะเขาบอกว่า มันจะมี รากของต้น snakeweed
เชี่ยกูต้องไปหา
สายพันธุ์เวอร์จิเนีย <laughs> มีขมิ้นอ้อย
<chuckles> กูต้องไปลำบากกูอีก
มีมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่น อันนี้คือผมลองไปหามาว่ามันคือ
อาๆๆครับผม
ต้นอะไรวะแต่ว่าภาษาอังกฤษจริงๆมันก็คือแบบต้น คอนทราเยว่าอะไรเนี่ยแหละแม่งยาก
โอ้โฮเยอะเออๆๆๆ
แล้วก็แบบพืชสายพันธุ์เก่าแก่นิดหน่อยเอามาผสมกันนะครับต้มรวมกับน้ำส้มสายชูพิเศษที่เขามี
อา อืมอืมๆๆ
แล้วก็ทำออกมาเป็นยาอม
ไอ้คู่มือเนี่ยทำไมมันไม่มากับเมล็ดพืชและรากเท่าพวกนี้เลยวะ
<laughs> ให้มาแค่สูตรที่เหลือ
<chuckles> อ๋อให้เราพยายามนิดหน่อย
เป็นผู้กล้าไงไปทำ
ครับผมโอ้โฮ Zelda Zelda ครับผม
quest ตามหา <laughs>
แหมครับผมได้
อันเนี้ยดูไม่ advance แต่มัน advance ตรงที่ส่วนผสมที่มึงจะไปหามา
ผสม herb อาๆๆ เวอร์จิเนียด้วยนะ
ใช่
โอ้โฮครับผม
อันนี้คือข้อ6ครับ
อา
ต่อไปข้อ7ครับ
อืม
อันเนี้ยผมว่าพี่แพทคัดค้านอย่างสุดขีดแน่นอน
อ้าว
ห้ามมีเซ็กส์
โอเค
อันนี้เป็นคำแนะนำในปี
<laughs>
1481 นะครับก็จะมีคุณหมอคนหนึ่ง
อืม
นะครับก็แนะนำแบบให้เราอดทนอดกลั้นเอาไว้
ครับ
ทั้งในความจริงและในความคิดด้วยนะห้ามคิดถึงเรื่องเซ็กด้วยนะ
โอ้โฮคนเออๆๆๆ
ให้อดทนอดกลั้นเอาไว้
อืม
เพราะเขาเชื่อว่ามันจะทำให้ โรคระบาดอะไรเงี้ยมันจะไม่แพร่กระจายออกไปซึ่งจริงๆถ้าคิดในตามหลักความจริงแล้วมันก็คงช่วยได้ประมาณหนึ่ง
อืม
เนาะก็คือแบบอ่ะการมีเซ็กส์กันมันก็อาจจะทำให้ อ่ะเกิดการสัมผัสเกิดการแพร่เชื้อไปได้
อืม
แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบโหต้องห้ามมีความคิดเกี่ยวกับเซ็กส์อะไรขนาดนั้นอันนั้นมันก็เกินเบอร์ไปหน่อย
เออว่ะ หมอนี่อยู่เมืองไทยเปล่าเนี่ย
<laughs> ดูเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เออ ใช่ดูเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ประเทศแถวนี้นะ
ในเมืองไทย
ครับผมโอ้โฮไม่มีเซ็กซ์ไม่มีแอลกอฮอล์นี่คุ้นมากเลยอะ
<laughs> เออ เออแล้วเขาก็มี ติ่งติดท้ายมาอีกนิดนึงบอกว่าโอ๊ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องหนักหนาเท่าไหร่หรอกมั้ง
<chuckles> มีก็ได้ <laughs>
<laughs> เออโอเคต่อไปข้อสุดท้ายครับ
เออ ครับผม อืม
ดื่มกาแฟ
อาดื่มอยู่พอดี
อันนี้ดูแบบ เป็น เรื่องธรรมดา
make sense ครับผม
จริงๆ make sense ไหมก็ไม่แน่ใจว่าการดื่มกาแฟมันจะช่วยให้แบบโหโรคระบาดหายไปได้ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่า
อืมๆ อืมๆ
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำ
ครับ
อันนี้เกิดขึ้นในปี1721ครับ
อืม
มันมีบันทึกเอาไว้ว่าในประเทศตุรกีในบางส่วนของประเทศตุรกี
โอ้โฮเป็นประเทศที่กาแฟแม่งเข้มมาก ครับผม
<laughs> นะครับในประเทศตุรกีอ่ะในช่วง1721
อา ครับ
มันมีโรคระบาดเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ เขาบอกว่า ในครอบครัวที่ร่ำรวย
อืม
และมีกาแฟกินไม่ขาดเนี่ย ในครอบครัวเหล่านี้จะไม่ค่อยมีใครที่แบบตายด้วยโรคระบาดเท่าไหร่
อืม อ๋อ อาๆๆ
แตกต่างกันกับอ่ะ ครอบครัวที่แบบอาจจะไม่ได้มีฐานะมากไม่ได้มีกาแฟดื่มในครอบครัว
ครับ อืม
ครอบครัวเหล่านี้ก็จะมีคนเสียชีวิตจากโรคระบาดเยอะกว่า
อืมๆๆ
นะครับ ก็เป็นบันทึกที่อ่ะเขาว่ากันมาอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาแฟก็ได้
ใช่ไหมเออเขามีตังค์ซื้อยาเฮ้ย
<laughs> มันรวยอยู่แล้ว
เออเขามีตังค์ซื้อยา
<laughs> แต่ว่า
เออ
กาแฟในยุคนั้นก็คงเป็นแบบของสำหรับคนรวยเท่านั้นเอง
<chuckles> Luxury ครับผมเฮ้ยก็ make sense
ใช่ เออเออเออ
อาๆๆคือไม่ได้เป็น fact แต่มันก็
ใช่
make sense ถ้าเราจะลองคิดดู
มันเป็นบันทึกสิ่งที่
ครับผม
เขาเคยเล่ากันมานะครับเนี่ยจะเป็น8วิธีหยุดโรคระบาด
อืมๆๆๆโอ้โฮ ครับผม
แบบแปลกๆใช่ <laughs> ไม่ได้มีหลักวิทยาศาสตร์อะไรทั้งสิ้น
อย่าเอามาใช้ในปัจจุบันนะ ผมว่าไม่ <laughs> เออเฮ้ยแต่ก็เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันดี
เออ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 
นะครับโรคระบาดต่างๆเอาจริงมนุษย์ก็ทำได้ดีมาเป็นร้อยปีเหมือนกันนะเรื่องโรคระบาดเนี่ยแล้วก็มาหลุดเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ใช่ ใช่
นะครับก็โอ้เหลือเชื่อมากเหลือเชื่อมากนะครับเราก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่นกันสักที
<laughs> อื มๆๆ จริงครับ
ครับผมอันนี้เรียบร้อยยังทั้ง 8ข้อนะครับวิธีหยุดโรคระบาดแบบ
<laughs> เรียบร้อยครับ 8ข้อ เออ
ไร้
ใช่อย่าไปทำตาม
<laughs> ยกเว้นข้อ2 ข้อ 2อันนี้เราทำกันดีกว่านะครับผม
<laughs> โอเคโอเคอะ
มาเรื่องของผมบ้างคุณป๊อกกี้เล่นเรื่อง
ไปครับ
current ไปแล้วนะครับผมก็มีเรื่อง
ครับ
current เหมือนกันนะฮะ
อืม
เมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจริงเมื่อช่วงต้นเดือน
อาครับ
พฤษภานะครับมีนักเขียนการ์ตูนท่านหนึ่งที่เสียชีวิตไป
ครับ อืม
เขาเพิ่งประกาศมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อา
ประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะแต่ว่าเขาเสียไปตั้งแต่ต้นเดือนนั่นก็คือคุณ
ครับ ต้นเดือน
เคนทาโรมิอุระ
ครับ
ผู้เขียน Berserk นะฮะการ์ตูน
อืม
feel good การ์ตูน
<laughs>
<laughs> รักหวานๆในรั้วมหาลัยนะฮะ
เออ <laughs> เลือดเต็มไปหมด <chuckles>
<laughs> ครับผม นะฮะเขาก็เสียชีวิตไปแล้วก็
ครับ
ทำให้แฟนการ์ตูนหลายคนนั้นเจ็บปวดเพราะว่าไม่มีวันที่จะรู้ว่า เรื่องนี้ในความคิดของ ผู้แต่งเนี่ยจะจบลงอย่างไร
จบยังไง
นะฮะเราก็ได้แต่หวังว่าเขาฝากตอนจบไว้กับผู้ช่วย
อืม เออ
อนาคตอาจจะมีการต่อยอดอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็แต่การ์ตูนเรื่องนี้ก็เป็นตำนาน
เออ อา ใช่
สำหรับผมเป็นตำนานเลย
ตำนานอย่างหนึ่งก็คือมันเขียนมานานมากเลยนะ
เขียนมานานมากเขียนมานานมากมีช่วงหนึ่งแม่งเขียนแบบปีละ2ตอนนะ
<laughs>
<laughs> จริงมีอยู่ช่วงหนึ่งปีละ2 ตอน
เออๆ
คือในเรื่องราวเนี่ยแบบเดินทางไปเกาะเอลฟ์จำได้จริงๆมันแป๊บเดียวอะ
เออ
แต่ในระยะเวลาความจริงแม่ง7ปี <laughs> นะฮะอ่ะผมมีเรื่องเกี่ยวกับการ์ตูน
โอ้โฮ
Berserk
อา
มาคุยกันนะครับ
ครับ
อาวุธหลักของพระเอกซึ่งก็คือคุณกัสเนี่ย
อา
มันคือดาบใหญ่ๆอันหนึ่ง
เออดาบใหญ่มาก
นะครับซึ่งในการ์ตูนเนี่ยมันมีชื่อว่า Dragon Slayer
อื
เพราะว่าตอนที่กัสไปได้ไอ้ดาบนี้มา
ม อืม
คนที่ทำเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยมีไว้ฆ่ามังกร
อืม เออ อันเนี้ยผมไม่ได้อ่าน
ครับผม
เลยอยากจะถามว่าแล้วในการ์ตูนอะมันมีมังกรให้ฆ่าหรือเปล่า
คือมันเป็นการ์ตูนในยุคยุโรปเก่าๆนึกออกไหมฮะคือมันก็มีเรื่องเล่าอะไร
เออๆใช่ๆๆอา
เรื่องเล่าประมาณนี้แล้วก็ที่มาก็คือผู้ที่ตีดาบเนี่ย
อา อืม
เหมือนเขาถูกสั่งให้ไปตีดาบให้กับ คนที่อยู่ในวัง
อา
เพราะฉะนั้นงานที่เขาจะได้ก็มีแต่ดาบที่ไม่มีคุณภาพแต่สวย นึกออกไหมฮะแต่เพราะฉะนั้นในฐานะคนทำดาบเขาเลยรู้สึกว่าเขาเซ็ง
<laughs> เออ เออไม่ถูกต้อง
เขาก็เลยใช่เขาก็เลยลองตีดาบที่เขาคิดว่าแข็งแกร่งโคตรๆขึ้นมาอันหนึ่ง
เออ อาจจะไม่สวยมากแต่ว่ามีประสิทธิภาพ
มีประสิทธิภาพแต่ไม่มีใครใช้ได้เพราะมันใหญ่มาก
อา
นะครับผมอ่ะถ้าสมมติใครเคยอ่านการ์ตูนหรือเคยเห็นภาพน่าจะรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน
อืม เออ
ลอง search ดูนะครับดาบกัตส์นะครับเรามาคุยเรื่องดาบนี้กัน
ไปเซิร์ช อืม อืม
นะฮะว่า มันคืออะไรอย่างไรและถ้ามีอยู่จริงน้ำหนักมันจะเท่าไหร่
เชี่ย
นะครับผม
อา
อ่ะพูดถึงดาบใหญ่ๆเราน่าจะคุ้นสัก2ดาบแล้วกันดาบของกัตส์ใน
อืม
Berserk
ครับ
แล้วก็ดาบของคลาว
Cloud ใน Final Fantasy VII
ใน Final 7นะครับผมดาบของคลาวชื่อว่า Buster Sword นะครับผม
อืม
ความหนานะครับอันนี้ผู้ที่หาข้อมูลมาเป็น
อืม อืม
Redditor ก็คือคนที่อยู่ในเว็บ
อาครับ
Reddit ซึ่งก็เป็นมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ประมาณหนึ่งเขาลองคำนวณจากสิ่งที่เขาเห็นในเกม
อืม ครับ
ในภาพนิ่ง คร่าวๆดูว่าดาบนั้นควรจะมีน้ำหนักความหนาอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าดาบของคลาวเนี่ยมันหนาประมาณ
อืม
4-5 เซน
สิโอ้โฮ
มันดูไม่เยอะมันดูไม่เยอะแต่ดาบหนึ่ง5 เซนเนี่ยไม่หนานะ
ลองเทียบกับมีดทำครัวที่บ้านดู
ใช่ลองไปดูนั้นดู
มีดทำครัวของคุณน่ะดูความหนาไม่เกิน1-2มิล
ใช่ ถูกต้อง นะครับแล้วก็หนัก ราวๆ60-70 กิโล
โอ้โฮ
หนักมาก
โอ้โฮ
ก็คือเท่าคนคนหนึ่ง
เออเท่าคนคนหนึ่งนะ
ยังได้เลย อันนี้คือเขาเปรียบเทียบกันคร่าวๆของ Cloud นะครับ
อืม นี่ของ Cloud
ทีนี้ก็มี user ท่านหนึ่งโผล่มาเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาก็ถาม เฮ้ย แล้วดาบ
ของกัสล่ะครับ
ก่อนถามไปถึงกัสก็บอกว่าดาบจริงๆมันควรจะอยู่ที่
อา อา
ความเหมาะสมมันควรจะเป็นที่เท่าไหร่อะไรยังไง
เออๆๆๆๆ
เขาบอกว่าดาบทั่วไปเนี่ยจริงๆอ่ะมันควรจะหนักประมาณ 1.5 ถึง 3% ของน้ำหนักตัวคนถือ
อือฮึ
สมมติ เราหนัก100อ่ะ
อาหนัก 100
จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมดาบก็ควรจะอยู่ที่
อา
1.5 กิโลถึง 3 กิโล มันจะเป็นน้ำหนักที่กำลังพอดีที่เราสามารถจะเหวี่ยงได้ด้วยมือเดียว
อืม อา
หนักแน่นด้วย 2 มือเพื่อเพิ่มแรงเหวี่ยง
อืม
อะไรประมาณนั้นน่าจะ
น้ำหนักกำลังดี
กำลังดีกำลังดีนะครับ
อา
อันนี้คือดาบทั่วไป แต่ดาบที่แข็งแกร่งที่เราเห็นกันในยุโรป
อืม ครับ
ใหญ่ๆ ยาวๆเนี่ย
อา
10 กิโลไม่ควรเกิน 20 อันนี้คือ
อันนี้คืออ๋อ
max ของมนุษย์คนคนหนึ่งละ
อาๆๆๆ
ที่พอจะเหวี่ยงใช้มือเดียวเหวี่ยงโดยไหล่ไม่หลุดไปตามดาบ
<laughs>
นะครับคุณป๊อกกี้ลองนึกภาพเราถือดาบด้วย
อา
2 มือแล้วก็เอาดาบทิ่มไปข้างหน้านะครับ
อา อา คือ
ถ้าดาบมันหนักมากเนี่ย
อา
แน่นอนดาบมันก็จะตกดิน
มันจะล้นหล่นลงเออใช่ๆๆอา
ใช่ไหมครับมันก็จะหล่นดินแล้วก็มือเราก็จะปึ๊บตาม นะครับ มาคุยเรื่องดาบของกัตส์บ้าง
<laughs>
<laughs> เราอ่านการ์ตูนเรานึกภาพกัตส์ถือดาบซึ่งมันใหญ่โคตรๆโดยหลักการมันควรจะปักดินไปแล้ว
เออใหญ่มาก เออ
แต่ทำไมถึงไม่ปักอ่ะ
อา
อย่างแรก มันคือการ์ตูน
โอเค <laughs> เออใช่แหละใช่ๆ
อย่างแรกง่ายๆเลยมันคือการ์ตูนเขาก็แต่งอะไรได้ยังไงยังไงแต่ว่าการ์ตูนมันก็มีรายละเอียดของมัน
เออมีหลักฟิสิกส์
นะครับ ไม่ค่อยมีนะครับผม
ที่ <laughs>
แต่เราจะมาดูกันว่ากัสมันกล้าดียังไงถึงมาถือดาบนี้ได้นะครับผม
อื มๆอืม
กัสเนี่ยเอาความสูงของตัวเขาก่อน
อา
กัสสูงมากสูง204เซนติเมตร
2เมตรกว่า
2เมตรกว่า6ฟุต8นิ้ว
อืมๆๆ
นะครับผมมีการคำนวณออกมาคร่าวๆโดยวัดจากการ์ตูนว่าเปรียบเทียบจากขนาดของเขากับเรือกับอะไรประมาณนี้นะครับกัสแม่งสูง204 เซนติเมตรน้ำหนักของกัสคือ115กิโล
สิ่งของต่างๆอา อา
ค่อนข้างกำยำมีแต่กล้ามเนื้อ
อืมๆ อา
นะฮะไม่มีไขมันเพราะวันๆไม่เห็นทำอะไรมีแต่ต่อสู้
ก็เป็นนักรบแหละ
เป็นนักรบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการแล้วถ้ากัสหนัก115กิโล
<laughs> อืม
นะฮะดาบที่เหมาะกับเขา
อา
ควรจะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเนี่ยผมว่าเต็มที่ไม่เกิน30โลเต็มที่เลยนะ
เออๆๆๆเป็นแบบนักรบ
เต็มที่กับเขาไม่ควรเกิน30โล ถึงไหลไม่หลุด นะครับ
<laughs>
แต่
อา
Dragon Slayer หรือว่าดาบของกัตส์นะครับ
อืม
มีท่านหนึ่งคำนวณออกมาโดยใช้ สูตรการคำนวณว่า เหล็กเนี่ยน้ำหนักของมันนะครับต่อ1ลูกบาศก์นิ้ว
อา อา
น่าจะอยู่ที่ 0.284
กิโล
กิโลต่อ1ลูกบาศก์นิ้ว
ครับ
เขาก็ลองคำนวณดูว่าดาบของกัสแม่งยาวเท่าไหร่ความกว้างอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับดาบของกัสยาว60นิ้ว
อืม โอ้โฮ
5ไม้บรรทัด
เออ5ฟุต
ถ้าสมมุติจะเปรียบเทียบง่ายๆ5 ไม้บรรทัด
150 เซน150 เซนเออ 150 เซน
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับกว้างนะครับอันนี้ไม่ใช่หนานะกว้าง15นิ้ว
อืม ครับ 15 5 นิ้ว
ไม้บรรทัดนิดๆใช่นะครับ
ฟุตกว่าๆ ประมาณ39เซน40เซน
ความหนาอยู่ที่ราวๆ 2.5 นิ้ว
2.5 นิ้ว
หนามาก
เท่าไรวะ5เซน6เซนกว่า
ลองคำนวณดูคร่าวๆดาบของคุณกัตส์น่าจะมีน้ำหนักอยู่ที่185
ๆอา
กิโลกรัม
ไอ้เชี่ยหนักเกือบเท่าตัวเองแล้วนะ <chuckles>
<laughs> หนักมากกว่าตัวเองเยอะ
เออๆใช่ๆเออนั่นมันความสูงนี่หว่า
นะครับ สิ่งที่เราเห็นในการ์ตูนนะครับ คุณกัตส์ถือดาบนี้เอาดาบนี้แบกใส่หลังอยู่ตลอดเวลา
เออ
เดินไปเดินมา
อา
แม่งกระโดดข้ามตึกได้ด้วย
เช
โดยมีไอ้ดาบี่เนี่ยอยู่ที่หลังนะครับ
ย เชี่ย
กัตสามารถใช้สองมือแกว่งดาบนี้ได้อย่างคล่องแคล่ว
อืม
บางสถานการณ์
ครับ
เขาใช้มือเดียวได้
<laughs>
<laughs> นะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าคุณกัตส์เนี่ยนอกจากร่างกายที่แข็งแกร่งแล้วนะฮะข้อต่อ
อา อ๋อเออๆๆ
ไหล่และข้อมือของเขาไม่น่าจะใช่มนุษย์ น่าจะแข็งแกร่ง
จริง ต้องเสริมเหล็กอะ <chuckles>
ประมาณนั้นเผลอๆเป็นเหล็ก
เออ
<laughs> เผลอๆก็เป็นไซบอร์ก
โดนผ่าตัดเออเป็นไซบอร์ก
นะครับผมอันนี้ก็คือการ์ตูนโอเคแน่นอนมันก็มีความเวอร์อยู่
อืม อา
นะครับผมมันมีความเวอร์อยู่เพราะว่าผู้แต่งเขาจะอินเกี่ยวกับเรื่องนักรบอะไรประมาณนี้เขาจะชอบดาบใหญ่ๆ
ลูกรางอะไรอย่างเงี้ย อาๆๆ
มันเอาจริงเราเห็นดาบใหญ่ๆมาในสนามรบของยุโรปแต่มันจะไม่ใช่หนาเหมือนของกัตมันจะเน้นยาวมากกว่า
ใช่ ใช่ๆๆ
ซึ่งเขาจะเน้นการทิ่มแทงมักจะเป็นหน่วยหน้า
อา
ทำหน้าที่เหมือนหอก ประมาณนั้นนะครับแต่กัต
อืมเน้นยาวเน้นยาว
ใช้ดาบใหญ่ๆของเขาในการฟาดฟัน นั่นแสดงให้เห็นว่าเขา
อืม
แข็งแกร่งพอที่จะฟัดกับ พวกอสูร มารอวตารและกอแทนได้อย่างสบายๆนะครับ
ก็นั่นแหละมันเอาไว้ล่ามังกรอะ <chuckles>
แต่จนถึงตอนนี้ไม่มีมังกรโผล่เลยนะ
ไม่มีมังกร <laughs>
มีแต่ <laughs> อสูรแล้วก็มีแต่กอแทน
เออ
ต่างๆนะครับผมอันนี้หยิบมาเล่าเพราะว่าเป็นการเหมือนเป็นการพูดถึงแล้วกันจะบอกว่า
เออๆ
tribute ก็อาจจะดูเวอร์วังเกินไปนะครับเป็นการพูดถึงการ์ตูนที่ผู้เขียนเพิ่งจากเราไปนะครับคุณเคนทาโร่มิอุระ
อืม อาๆๆๆ อืม ครับ
Berserk ผมมั่นใจว่าน่าจะมีหลายๆท่านที่ฟังอยู่ชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ นะครับก็
อาๆๆ
เสียดาย
อืมใช่
แล้วก็เสียใจที่คุณ มิอุระจากไปแต่ก็ขอบคุณสำหรับผลงานดีๆที่ทำให้เราอ่านมาเป็น20กว่าปี
จากไป อืม
นะครับผม นี่ก็คือเรื่องของดาบกัตส์
อืมแต่จริงๆอะ
อันยิ่งใหญ่
เรื่อง Berserk อะเหมือนผม เพิ่งไปอ่าน status ของใครมาไม่รู้เขาบอกว่าเคยมีคนไปสัมภาษณ์อาจารย์เอาไว้แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆตอนเนี้ยเนื้อเรื่องอะมันน่าจะถึงประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับผม เขาเคยพูดอย่างนี้มามันสัก3ครั้งนะ
<laughs>
<laughs> ไม่แน่ใจนะ <laughs>
ถึงประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาผมคิดว่าเขาก็น่าจะมีเรื่องราวคร่าวๆโครงคร่าวๆต่อจากนี้แล้วก็
ครับผม ครับ
อาจจะเล่าให้แบบคนดูแลฟังสักหน่อยอะไรงี้หรือเปล่าเออหวังว่าอย่างงั้นเรา
หวังว่าเราจะได้
รู้เรื่องราวที่เหลือทั้งหมด
อ่าน ใช่ครับผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นละกันนะครับอ่ะนี่ก็คือ2เรื่องที่นำมาฝากกันในรายการพี่น้องตระกูลไร้ประจำสัปดาห์นี้เป็นเรื่อง
เนาะ ใช่ๆๆ
current ทั้งคู่
ใช่ๆอา
เรื่องโรคระบาด8 วิธีที่ไม่มีประโยชน์
ใช่
นะครับผมเรื่องดาบของกัตส์ที่ไม่น่าจะมีประโยชน์ในการเอาไปใช้ในชีวิตจริง
แต่ผมว่าเอาจริงๆอะมันน่าจะมีคนที่แบบไอ้เชี่ยบ้าจี้ลองทำดาบขึ้นมาสิมีใช่ไหม
มีครับ มีครับมีครับ
<laughs>
ท่านหนึ่งทำจากอลูมิเนียมซึ่งจะเบากว่าเยอะเบากว่าเยอะ
อืมอาๆๆๆ
อีกท่านหนึ่งใช้เหล็กทำจริง แต่ว่าลดขนาดความหนาอะไรอย่างนี้ลงนะครับแล้วก็ในคลิปลองไปดูใน
เชี่ย อ๋อให้แบบ practical
YouTube ได้จะมีช็อตหนึ่งที่เขาผ่าฟืน ใช้ดาบของกัสผ่าฟืน
อืม <laughs>
คุณลองนึกภาพคนใช้ขวานผ่าฟืนต้องเหวี่ยง
เออ ใช่เหวี่ยงแบบสุดเหมือนกันนะ
เต็ม stroke ใช่ไหม
เออ
อันนี้แค่แบบทิ้งตัวลงมา
ปล่อย <laughs>
<laughs> ฟืนแม่ง <laughs> มันคือน้ำหนัก
เออ
มันคือน้ำหนักของดาบนะครับผม
ๆๆๆโอเค
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย2เรื่อง
ครับ
นะฮะหวังว่าจะชื่นชอบกันแล้วก็ไม่มีประโยชน์กับชีวิตของพวกคุณ
ใช่
นะครับผมเรากลับมาเจอกันไปในสัปดาห์หน้า
ครับ
กับรายการ
พี่น้องตระกูลไร้
สองพี่น้องตระกูลไร้วันนี้ผมแพทไร้ไปแล้วครับ
ผมป๊อกกี้ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ติดตาม A Day Podcast ได้ทาง adaymagazine.com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ A Day Magazine YouTube Channel.